กองกำลังชายแดนไทย กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เป็นดังปราการที่แข็งแกร่ง ดูแลพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตลอดลำน้ำโขงและน้ำเหือจากจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมลงไปสู่มุกดาหาร
ผ้าห่มเนาะที่พี่ยักษ์เล่าฝากมาให้ชาวบ้านในเขตชนบทเนาะทุกคนเนาะก็คือแจกเลยแจกไซก็แจกเลยแต่ของน่ะพี่ยักษ์เราให้มาหลายครับให้หลายอย่างทึ่ง เข่าทึ่งยังยายังเราให้มาหลายครับแต่เฮากะ เสียเอานี่มาก่อนเพราะมันเต็มรถครับทุกคนอันนี้มันเต็มรถเฮาก็เลยเอาตัวนี้มาใส่ก่อนว่าใส่ได้สำนีก็เอาสำนีมาก่อนเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณพี่ยักษ์ครับที่เอาของมาให้เนาะแล้วก็มีถุงยังชีพแต่เฮากะบ่ทันได้เอามาเนาะเพราะว่ามันเต็มรถก่อนก็เลยเอาผ้าห่มมาก่อนเพราะมันเป็นหนาหนาวแล้วเนาะพอได้ให้เพิ่นได้ตุ่มได้หยังนั่งเล่นนั่งหัวพิงไฟยามมื้อเช้าหรือว่ายามมื้อแลงตอนที่อากาศมันเย็นๆเนาะทุกคนเนาะอยู่เพื่อนพอดีเนาะแม่เนาะ <laughs> อยู่เพื่อนพอดีครับ เอาผ้าห่มมาแจกยามหนาว เบ้า โอ้นี่เหลืออันนึงพอดีเหลือพื้นหนึ่งพอดี พอได้ตุ้มเพิ่นว่า พอได้ให้แม่ได้ตุ้มเลยอันยังน้ำหนาวพอได้ตุ้มเด้อแม่เด้อ <laughs> ขอบใจพี่ยักษ์หลายๆครับที่ฝากเครื่องขากของมาให้เนาะกินข้าวกับยัง จะด้วยกับยังแม่
กินข้าวกับเฮ็ด
โอ้ซื้อเอาบ่ กินข้าวกับเฮ็ดละสั่น
เนาะก็เฮ็ดบด
โอ้เฮ็ดบดส่วนมาก เพิ่นนั่นสิฟังคำเฮาบ่ค่อยออกเนาะเฮาไปก็เด้อแม่เด้อ เฮาก็สิเลาะไปทั้งพุ่นล่ะครับไปเรื่อยๆครับทุกคน ไป หลังไหนที่เพิ่น โอ้เห็นยังเนาะ เห็นดำมากระจก โอ้อันเพิ่นเบ้าลาวให้แล้วบ่เขาหลังนี่นะ บ่ โอ้ให้เลยเนาะ เฮา กะมาเลาะมาเล่นนี่หลายเทื่อแหละก็เลยว่าเอาผู้ใหญ่มันฝากของมาให้ก็เลยมาให้ซุมเจ้าแน่หั่นนะ ขอบใจเด้อเฮาไปกันเด้อ ผลแล้วเฮาสิเลาะไปทางผุนแล้วทุกคนเด้อ เลาะไปพูนแหละทางบ้านสาวปานพุ่นแหละครับทุกคนครับ หลังนี่เพิ่นได้แล้วบ่เนาะ <laughs> บ่อยู่ครับบ่อยู่บ่เห็นถ้าหลังใดบ่อยู่นี่เฮานั่นสิฝากนายบ้านไว้เนาะครับทุกคนครับ ถ้าหลังใดเพิ่นบ่อยู่เฮาก็สิฝากนายบ้านไว้ <coughs> อยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ ปานอยู่เฮือนอยู่บ่ โอ้ตามข่าวญี่ปุ่น
เลย
เอาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้พื้นหนึ่ง
ขอบใจ
พอได้ให้ลูกตุ้มร้านตุ้ม เฮ็ดหยังกินมื้อนี่
บ่มีอาหารยังยิ่งนึ่งข้าว
โอ้กำลังนึ่งข้าวแต่อาหารน่ะบ่ทันได้
เลย
นั่งบ่ทันจักว่าสิกินหยังเนาะ
เลย
โอ้ขอบใจเด้อเฮาไปก่อนเด้อ
ใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจเฮาไปก่อนนี่ครับเพื่อนน้องปานครับ อันนี้คือเพื่อนน้องปานครับทุกคนครับ เพิ่นไปตำเขาเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเพิ่นตำเขา ไปตำเขาว่าซั่น นี่เพื่อนเพิ่นครับ แล้วกำลังนั่งค่อยทางอยู่ อากาศกำลังหนาวนั่งค่อยทางซื้อเลขก็บ่ถือว่าซั่นใส่เลขก็ได้แต่กระดาษว่าซั่น บันส่วน
สวรรค์
เอานี่มาพอผมมาให้ พื้นหนึ่งพอได้ตุ้ม
ขอบใจ
เฮ็ดหยังกินมานี่
บ่ได้กินหยัง
ยังบ่ได้กินบ่ดีนี่นะ สิเฮ็ดหยังกินตอนแรกนะเฮ็ดหยังจ้า
กินแต่ผักนั่นแหละ
อ๋อกินผักเฉพาะงามเนาะเฉพาะหุ่นดีเนาะกินแต่ผักหลาย มื้อนี้บ่ได้ใส่เลขแล้วเนาะมันบ่แม่นมื้อออกเนาะ
แม่น
โฮมไว้เด้อมื้อนี้ฮอดวันอาทิตย์กับผู้ดีแล้วโฮมใส่เลขอีก หาอาบังมาเด้อ เฮาไปก่อนเด้อเฮาไปหาอันเพื่อนอาบินก่อนเด้อ ไปก่อนครับทุกคน
กองกำลังชายแดนไทย กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เป็นดังปราการที่แข็งแกร่ง ดูแลพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตลอดลำน้ำโขงและน้ำเหือจากจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมลงไปสู่มุกดาหาร